สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Li Lisa Channel เช่นเคยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ยูเนียนมอลล์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ Cryo กันนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องนวดระบบความเย็นนั่นเองค่ะ เราจะไปทำกันเลยนะคะ ชื่อคลินิกทาลิสานะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษคือ อันนี้ก็อ่านตามตัวเลยเนาะ นี่นะคะ อันดับแรกก็จะคลีนหน้าก่อนนะคะ ปกตินี่ทำกี่ครั้งถึงจะเห็นผลคะ
จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แนะนำทำต่อเนื่องทุก1สัปดาห์นะคะ ผิวจะดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ
อันนี้ช่วยเรื่องแบบจุดด่างดำอะไรแบบนี้ไหมคะ หรือว่าช่วยแค่
ตอนนี้มันจะเน้นพวก จุดด่างดำก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นผลพลอยได้ ถ้าหลักๆมันก็จะเน้นพวกกระชับรูขุมขนให้ผิวดูชุ่มชื่น ถ้าจุดด่างดำเลยก็อาจจะเป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งก็เป็นพวกเลเซอร์พวกนี้ค่ะ จะเห็นผลดีลงเจลนะคะ
ค่ะ คือวิตามินก็จะอยู่ในตัวเจลตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนไข้แต่ละคนที่มาทำนี่ก็คือใช้ตัวเดียวกันหรือเปล่าคะ หรือว่าแล้วแต่
หลักๆของเราจะมี5ตัวค่ะ แต่ว่าจะดูตามสภาพผิวถ้าคนไหนแบบมีสิวเยอะ
อ๋อ
หมองคล้ำเยอะก็จะเป็นแล้วแต่
อ๋อ
ผิว
ค่ะ
เช่นถ้าสมมติหมองคล้ำเยอะก็จะเป็นพวก วิซี คอลลาเจน พวกนี้ค่ะ แต่ถ้าคนไหนผิวแห้งก็จะเป็นอัลบูมิน อะโล คอลลาเจน พวกนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนทำมันก็จะรู้สึกว่ามันเย็นผิวมากแล้วก็สบายสุดๆเลย ตอนทำนี่ก็คือเหมือนจะหลับเลยก็ว่าได้นะ จะให้ดูผิวหน้าใกล้ๆนะคะ นี่มันยังไม่ได้เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะอัดทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ที่มาทำเลยว่าสุดท้ายแล้วผลมันจะเป็นยังไง จะดีขึ้นไหม จะได้ผลหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นนะคะ ราคา899 บาท ทำได้ 4 ครั้งนะคะ มาทำอาทิตย์ละ 1 ครั้ง โอเค เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์ถัดไปเลยนะคะ ครั้งที่2แล้วนะคะทุกคน ครั้งแรกเรามาทำเรายังรู้สึกเฉยๆอยู่นะคะ เราจะมาดูว่าครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปทำกันเลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ น่าจะมีความวาวๆเพราะว่าพนักงานทาครีมกันแดดให้ด้วยนะคะ รอบแรกเขาไม่ได้บอกว่าจะทาให้นะ แต่รอบ2ก็คือมีทาครีมกันแดดให้ด้วย แล้วว่ามันก็ดีนะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วแหละ แต่เราก็ทาด้วยเนาะ จะเห็นได้ว่ามันก็จะดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะ ระดับหนึ่งยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ยังไม่ได้เห็นผลแบบว้าวเลย ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ถือว่าดีขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าครั้งที่3 ครั้งที่4 จะเป็นยังไง เย่มาครั้งที่3แล้วนะคะทุกคน ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามาเลทนะ คลินิกมันจะปิดแล้ว รถโคตรติดอ่ะ เราจะไม่รอช้านะ เดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็รอนะคะ รอคิว ซึ่งยื่นเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอคิวเข้าไปทำกันนะคะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งที่ 3 ของเรา นี่ผลลัพธ์นี่จะให้ดูใกล้ๆนะคะ โฟกัสไหมเอ่ย ประมาณนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ารูขุมขนตรงนี้มันเริ่มที่จะเล็กลงแล้วนะคะ เริ่มที่จะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าครั้งที่ 4 เนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวห้างมันจะปิดแล้วนะ เรามาเลทกันแบบมากๆเลย เดี๋ยวเราก็จะกลับกันเลยนะคะ เจอกันอาทิตย์สุดท้ายอาทิตย์หน้านะคะ ทุกคนมาเจอกันสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะมาทำตามคอร์สนะคะ มาดูว่าครั้งนี้จะเป็นยังไง คือเจอกันทีไรก็เจอกันแต่นอกคลินิกนะ ซึ่งภายในคลินิกเนี่ยคนจะเยอะนิดนึง เราก็จะได้พูดในคลินิกนะคะ มาดูกันว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่ก็จะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่ได้รู้สึกว่ามันเห็นผลอะไรขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ผ่านมาแล้ว 1 สัปดาห์นะคะ ทุกคนที่ไปทำมาเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะมาสรุปให้ฟังทั้ง 4 ครั้งที่เราไปทำมาเลยนะคะ ว่าเห็นผลการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ซึ่งตอนแรกที่เราไปทำเนี่ยเราก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่ พอผ่านมาสัปดาห์ที่ 2 ตอนจะเข้าไปทำครั้งที่2อะค่ะทุกคนจะเห็นได้ว่าแต่งหน้าได้ติดทนมากขึ้นนะคะ จะได้เห็นแบบความเงาๆของหน้า ซึ่งก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ พอไปทำครั้งที่2ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนิดนึง นิดนึงนะคะ ส่วนครั้งที่ 3 ก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง พอครั้งที่ 4 ก็เริ่มดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยมองว่ามันดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว้าวเลยไม่ขนาดนั้นนะคะ ครั้งนี้เนี่ยก็มาแบบหน้าสดเลยนะคะ จะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะว่าพอผ่านมา 1 สัปดาห์คือไม่ได้ไปต่อคอร์สนะคะ ไม่ได้ไปทำต่อเนาะว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ครั้งนี้ก็คือหลังจากที่เราไม่ได้กลับไปทำต่อรูขุมขนมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะทุกคน จริงๆถ้าอยากเห็นผลเนี่ยต้องไปทำสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆโดยไม่หยุดเลยเนาะถ้ามีเหตุจำเป็นเราก็สามารถหยุดได้สัก1อาทิตย์ก็ได้นะคะ แต่ว่านี่ก็ไม่ได้ไปทำต่อนะ จะมาให้ดูว่าภายใน1คอร์สของเราเนี่ยจะแบบจะคุ้มกับเงินที่เราเสียไปหรือเปล่านะ แต่ถ้าถามว่ามันคุ้มไหมในความคิดส่วนตัวคือไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราเสียเงินไปเกือบพันแต่ว่ามันก็กระชับขึ้นแค่นิดเดียว แต่ว่าถ้าใครมีเวลามีทรัพย์พอนะคะ ก็สามารถไปทำทุกอาทิตย์ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคนจริงๆถ้าไปทำเรื่อยๆตลอดเป็นเวลาต่อเนื่องอะยังไงมันก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้วเนาะ ในขณะที่เราไปทำแค่4ครั้งมันยังเห็นผลเลยนะคะ แต่ถ้าใครมีคอร์สแนะนำอะไรที่อยากให้ไปลองทำก็สามารถเม้นด้านล่างได้นะคะทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย